สรุป สาม มุมมอง แฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีภายใน สาม นาทีตามหลักจิตวิทยาฟังจบรับพลังบวกค่ะ มุมมองที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเกาหลีเนี่ยจะไม่ต้องขอวีซ่าก็ตาม แต่ต้องไปวัดดวงต้องไปเสี่ยงดวงที่ประเทศเกาหลีค่ะ ว่าตม.ตำรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจะอนุมัติให้เข้าหรือไม่เข้าตามอารมณ์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่คนไทยที่เป็นคนโนเนมนะ รวมไปถึงดาราศิลปินเองเนี่ยก็ยังต้องลุ้นเสี่ยงดวงด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำให้ดราม่าแฮชแท็กนี้เกิดขึ้น และมีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากกว่า เจ็ด ล้านคน มุมมองที่สองค่ะ ที่ทำไมเกาหลีถึงจะต้องเข้มขนาดนี้ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศอันดับหนึ่งค่ะ ที่มีผีน้อยหรือผู้คนที่ลักลอบเข้าไปใช้แรงงานในประเทศเกาหลีเนี่ยผิดกฎหมายอันดับหนึ่งแสนกว่าคนค่ะ แต่ว่ามีคนที่เข้าไปอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองค่ะมุมมองที่สาม หลายคนก็เชียร์ว่าแบนเกาหลีไปเลย เอาให้จริงให้จังไม่ต้องไปเที่ยวให้เด็ดขาด แต่ว่าเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เชียร์ศิลปินเกาหลีที่ด้อมใหญ่มากๆค่ะ ถือว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองเลยทีเดียว อีกหนึ่งความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะ คุณโจอี้บอยก็มาพูดว่าอยากให้ประเทศเกาหลีเนี่ยเปิดให้ขอวีซ่าไปเลย จะได้วัดผลให้ชัดเจนไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึก ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายพอไปถึงตม.แล้วเกิดตม.ส่งกลับอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยวีซ่าก็จะได้รู้เลยว่าผ่านไม่ผ่าน ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ แต่สุดท้ายค่ะพวกเราทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีผลในการที่จะติดต่อสื่อสารกับประเทศเกาหลีได้ ดังนั้นดาจึงอยากจะเป็นกระบอกเสียงอะค่ะ โดยการใช้คลิปนี้ไปถึงรัฐบาลไทยนะคะ ไปถึงนายกเศรษฐาค่ะ ช่วยนำเรื่องประเด็นนี้เนี่ยไปติดต่อพูดคุยกับประเทศเกาหลีให้จริงจังเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนไทยเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียความรู้สึกกันอีก ดังนั้นพวกเรานะคะ ก็คู่ควรที่จะได้ไปเที่ยวประเทศเกาหลีอย่างมีความสุขกันค่ะ ถ้าเราลองมองมุมกลับปรับมุมมองแล้วก็ทำใจกว้างๆฟังดราม่าด้วยใจที่สบายๆอะค่ะ ชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นเยอะเลยจริงไหมคะ ไหนใครฟังคลิปนี้จบบ้างฝากคอมเมนต์ฟังจบ ฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกท่านได้ไปเที่ยวเกาหลีอย่างมีความสุขนะคะ และดาฝากทุกคนช่วยเข้ามาในด้อม Wonderful Space หน่อยนะคะ ช่วยส่งพลังกำลังใจให้ปีหน้าได้มีโอกาสชิงดาวรุ่ง TikTok ด้วยนะคะ